ใครชนะได้กิน
โอเค
หนึ่ง ชุบชุบนี่ โอ้โห ทำลายแตกพี่น้อง
ยังหอมอ่ะ อร่อยเฉย
เยอะแค่
ไม่เสือมาแล้ว ไม่เสือมาแล้ว
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมแล้วก็อยู่กับ
บอยครับผม
วันนี้ครับทุกคนเรามากินนะครับผมกุ้งสดๆนะครับผมเรียกว่าดองซีอิ๊วเกาหลีครับทุกคน
โอ้โหน่ากินมากเลยกลิ่นโคตรหอม
บอกเลยว่าครับเมนูเนี่ยเป็นเมนูที่ผมกินครั้งแรกในชีวิต
ผมก็เหมือนกันครับทุกคน
ปกติเรากินในแบบอีสาน
ใช่แล้วกินแบบแช่น้ำปลา
ใช่มีแบบแช่น้ำปลาแช่น้ำปลาร้า อะไรอีกแล้วก็ดองน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนซึ่ง
ใช่ อันนี้เรามากินแบบเกาหลี
ใช่วันนี้คือเรามากินแบบพูดกันภาษาเกาหลี
สมุทรเตย
เอาแบบอีสานเกาหลีอะที่เขาเล่นกันอะกินยอง โอเคครับวันนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับก็จะมีกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีครับผมทุกคนนะครับนี่เรียงรายอยู่ข้างหน้านี้นะครับแบบสดๆดิ้นๆนะครับแต่ว่าคือตอนนี้ไม่ดิ้นแล้วนะครับผมแล้วก็จะมีข้าวญี่ปุ่นครับทุกคนนี่มีข้าวญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะมีสาหร่าย
วาคามิ
โอเคครับทุกคนแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าน้ำดองนะครับ
ใช่ใช่
ตัวนี้เป็นน้ำดองซีอิ๊วนะครับซึ่งเราไม่มีพวกน้ำจิ้มซีฟู้ดอะไรไม่มีนะ
ไม่มี
มันคือแบบเกาหลีอ่ะ
มันจะเสียรสชาติ original
ใช่ดูทรงผมก่อนนี่เป็นไง
เนี่ยบ่าวเกาหลีเนี่ยเห็นไหม
นี่ โอเคครับวันนี้ครับแต่ถ้าเรากินเฉยๆมันก็ไม่สนุกดิ
แล้วเรากินไม่เฉยยังไง
ปล่อยยิงฉุบกิน
โอ้โหได้
ใครชนะได้กิน
โอเค
ใครแพ้ก็
นั่งดูโอเค
ทุกคนมาดูครับว่าพี่เสือจะได้กินกี่ตัวบอยจะได้กินกี่ตัวอันนี้คือดวงล้วนๆนะ
โอเค
ดวงล้วนๆนะครับผมพร้อมยัง
พร้อม
ก่อนอื่นครับขอคนละ1 ไลค์นะครับผมคนละ 1 ไลค์ใช่1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์คลิปหน้านะครับถ้าคลิปนี้ถึงแค่เอาแค่10,000ไลค์พอคลิปหน้านะครับเราจะกินปลาหมึกดองซีอิ๊วเกาหลี
หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ด้วย โห
ไม่เคยเห็นนะ
ใช่
ยังไม่เคยกินด้วยไม่เคยเห็น
มันจะไม่คาวอ่ะ
คือสดๆเลยเอาแบบสดๆเลยอันนี้ก็คือสดนะแต่ว่าตอนนี้คือมันไปสวรรค์แล้วนะครับโอเคไปมาเราจะเริ่มแล้วนะครับไปฉุบนะ
โอเค
เอาเป็นฉุบฉุบเชง
โอ้ได้
มาดูครับทุกคนฉุบฉุบเชงฉุบฉุบเชงฉุบฉุบเชง
อดกินโอ้โห
ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะกินแบบครบเลยละกันเนาะนี่สาหร่ายวาซาบิเราจะห่อไงนี่นะครับทุกคนนี่เราก็
อืม
เอาข้าวใส่ไหมเป็นข้าวเกาหลีนะ
ใช่ใช่
ข้าวเกาหลีญี่ปุ่นไม่รู้มันจะเหนียวเหนียวนี่ครับ โอ้เป็นเมี่ยงตัวนี้โอ้ยขนาด
อืม
มากินของเกาหลียังไม่หยุดความอีสานเมี่ยงบ้านเรานะครับผมอันนี้เป็นเมี่ยงบ้านเขานี่ครับผมทุกคนแล้วก็นี่เอาวางไปแบบนี้ครับเอาน้ำด้วยไหมนิดหนึ่งไหม
ได้พี่ได้
อันนี้หนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งพอทุกคน โอ้โห ทำลายแตกพี่น้องนี่ ป้าบเราห่อเลย
น่ากินจริงๆหอมอ่ะ เนื้อโคตรแน่น โอ้
อืม
อร่อยเฉย
เยอะแค่เฮ้ย
ยังไม่ได้กิน
มันอร่อยมันแบบอร่อยมากคือแบบคือมันโคตรเข้ากันอ่ะคือกุ้งแบบเนื้อแบบนุ่มแน่นแล้วแบบอะไรแล้วข้าวญี่ปุ่นมันแบบหนึบๆอ่ะ อีกแต่ว่าใครจะได้กินครับผมทุกคนฉุบฉุบเชง
ผมจะได้กินไหมเนี่ย
ทุกคนหอมไหม
หอม สาหร่ายก็อยากกินแล้ว
มีแต่ข้าวมันต้องมีข้าวไว้ทุกคนพูดจริง นี่ครับผม กุ้งเนี่ยตัวใหญ่เลยพี่น้อง
ใหญ่จริง ไอ้โคตรบิ๊ก
น้ำนิดนึงน้ำนิดนึงโอ้โห
หวานสวรรค์แท้ๆ
อื
กินกี่คำก็ยังเหมือนเดิมอร่อยใช่ไหม
โคตรอร่อยบอกเลยแบบ ละมุนมาก
ทำไมผมไม่ได้กินมา
ทุกคนอย่าบอกผมใจร้ายนะอันนี้คือดวงนะครับ
รอบนี้ผมไม่แพ้แน่
มา ชุบชุบเชงชุบชุบเชง ชุบชุบเชงโอ้
ได้กินแล้วเว้ยได้กินแล้วเว้ย ไม่รอครับไม่รอช้าละ
โอ้โอ้โอ้ แค่เสียงแบบโอ้สุโกยสุโคย
ผมจะกินคำเดียวให้คุ้มนะครับเดี๋ยวรอบต่อไปผมไม่ได้กิน
มีอย่างนี้เลยเหรอ
มี
ข้าวโอ้ข้าว โอ้ยแซ่บบอ
มันจะแซ่บทนอดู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 
โอ้ย
กุ้งห่อสาหร่ายซาซิมิ
ฟิน
โคตรหวานอ่ะ
ฟิน
โอ้มันอร่อยเกินคาดเอาตรง
ใช่ไหมอร่อยมากทุกคนไปทำตามกันได้อร่อยจริง
มา
หนึ่ง ชุบชุบเชง
นี่ดูดิผมจะกินให้หมดเลยทุกคน
โอ้ย
ให้กินแค่สองก็พอละ ข้าวก่อนดีกว่า ดูดิสลัดก็หอมกุ้งก็หอมข้าวก็นุ่ม โอ้หนึบหนึบผมชอบกินเผ็ดนะผมจะใส่พริกนิดนึง
ทุกคน ทรมานจริงโอ้
อร่อยมากเลยมันละมุนไม่ได้ยังไม่ได้เป่ายิงฉุบเลย
โอ้
นุ่มจริงนี่มันโคตรหวานอ่ะ
มา ชุบชุบเจง
สลับกันสลับกัน
มาเลยสาหร่ายวาซาบิ
มันเข้ากันมากเลยนะ
ใช่ ทุกคน
โอ้คำเดียวคุ้มเลย
โอ้
โอ้ทุกคนดูเห็นปะ มันอร่อยแบบเกาหลีอ่ะ
ใช่ ทุกคนดู
ผมอื่นน้ำลายตามแล้วมันสำลัก
อร่อยเฉย
โอเค
โคตรฟินอ่ะเฮ้ยมันอร่อยจริงอร่อยมากอ่ะไม่คิดว่าจะเข้ากันขนาดนี้เนาะ
ใช่มันอร่อยแบบเกาหลีเกาหลีอาหารญี่ปุ่นแต่กุ้งแช่น้ำปลาจะอร่อยอีกแบบนึง
ใช่แต่คืออันนี้มัน
อร่อยแบบ มันลงตัวมากเลยอะยอดเลยอะมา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 จะกินละ
ชุบชุบ
ชุบชุบเชงชุบชุบเชงชุบชุบเชง อย่าใจว่า
อันนี้ลองแบบไม่กินอันนี้ดีกว่าลองดูนะครับผมจะลองแบบไม่ใส่อะไรดูบ้างนะ ดูทุกคน
อร่อยมากเลยอ่ะ ไงกินเปล่าๆก็อร่อยใช่ไหม
ละมุนมากแบบเนึบเนึบเนึบ ขออีกตัว
เฮ้ยตัวเดียวพอ โอ้ยังไม่ได้กินเลยหนึ่งจุบเชง ทำไมผมบอกเลยกระดาษว่าเหมือนมันล็อกอ่ะ
ทุกคนดีดิ ลองกินกับข้าวเฉยไหม
ได้ได้พี่
ลองบ้างลองบ้างนี้ทุกคน
เฮ้ยป้อนมุมหน่อยดิ
ไม่ได้มันต้องตามกฎกติกา
ผมจะได้กินแค่กี่ตัววันเนี้ย
นี่ทุกคน
กินน้ำรอก็ได้
มา
ชุบเอายังไม่
โอเคชุบชุบเชง
น่าผมจะด่าทุกคนแย่ผมกินกับข้าวเฉยก็น่าจะอร่อยนะผมว่าดู นี่ผมจะกินทั้งหางเลยนะครับเพราะว่าผมเคี้ยวละเอียดอยู่ โคตรหวานเนื้อมัน
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามากินปกติดีกว่า
ใช่ใช่
ไปกินให้เต็มที่โหทุกคนดู
อยากกินมานานละสองตัวเนี่ยแบบสองตัวพร้อมกันอะไรเงี้ย
ดูดิ อร่อยมาก เจ็บ ไม่ต้องมีสาหร่ายก็ได้แต่คือแบบมีสาหร่ายมีข้าวคือแบบ สุดยอดพี่น้อง
อ่า
สำหรับเมนูวันนี้บอยกี่คะแนนเต็ม10
มันอร่อยมาก ผมให้9ไป
ให้9พี่ให้เต็ม10เลย
อ่ะ
เพราะว่าอร่อยจริง
อร่อยจริง
ใช่ให้เต็ม10เลย โอเคครับผมก็คลิปนี้นะครับใครที่ชอบนะครับและอยากให้ทำแบบแนวนี้อีกนะครับแบบสุ่มอะนะ
ใช่ใช่
ไปฉุบกินกันนะครับก็คอมเมนต์มาได้ครับผมทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
โอ้ย
พี่ขอนี่ขอนี่ขอนี่
เอาละกัน